มาตั้งแต่ บ่าย 2ยังไม่ได้ลงทะเลเลยตอนนี้5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปทะเลกัน นี่เดินไปนิดนึงก็ถึงชายหาดแล้ว ชายหาดอยู่ตรงนู้น ถนนเลียบชายหาด มาถึงทะเลแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ว่าไงนะ มาโรงแรมริมทะเลแล้ว ว่ายน้ำสระเสร็จแล้วไม่ต้องลงทะเลแล้วใช่ไหม <laughs> นี่มาเหยียบทรายซะหน่อยอะไปดูสิ อุตส่าห์มา
ทำไมทรายเรียบจังเลยอ่ะ
ทรายทำไมเรียบเขาทำให้เรียบ เขาดันให้มันเรียบ
ว่าแต่ เหมือนที่เราอันนี้เลย
อะไรนะ
เป็ด เหมือนที่เคยมีเลย
เอามันเป็ดของเรา
นี่พ่อตรงนั้นมี
ไหน
ตลาด
ใช่ก็เดี๋ยวเราเดินไปดู ไม่ต้องไปไกล
ไม่ค่อยละเอียด
ละเอียดปะ ไม่ค่อยละเอียดมีปลาหอยป่ะไปดูชายทะเลสิ
ถ้ามีคนเอามาหยุดบุหรี่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไป
แสดงว่าทรายมันหยุดบุหรี่ได้
โอ้เล่นว่าวเล่นว่าว โมสนใจเล่นว่าวไหม
สนใจ
ฮะ
สนใจ
สนใจเหรอเดี๋ยวเรามาแล้วกันเนาะ เดินไปดูตรงนู้นก่อน
พ่อขอจับมือพ่อก่อน
ไม่เป็นไรให้มันเข้าไปก่อนเดี๋ยวก็เคาะออกทีหลัง
โอเคมีใครขุดไว้ก็ไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ขุด
ขอด้วย
ทรายเล่น
ลึกหรือเปล่า
คนขุดหรือหมาขุด
ไม่รู้ หาขุด
ล้างเท้าในทะเลเนี่ยนะ ล้างเท้าแป๊บเดียวเปียกทั้งตัว เนี่ยครั้งที่แล้วอ่ะชุดพ่อก็ไม่พร้อมแบบนี้แหละ ครั้งที่แล้วชุดพ่อไม่พร้อมพ่อก็ต้องลง พระอาทิตย์จะตกแล้ว ตรงนู้นเป็นพัทยา โอ้ยขึ้นมาเอง
ตัวได้เปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ เปียกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเปียกตอนเช้า
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวกันต่อด้วย ไหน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 
เกี่ยวกับนก จริง
นี่ว่าวนกว่าวนก ว่าวนกจิ๋ว ขึ้นไปขึ้นไปเดินถอยหลังหน่อย เดินถอยหลังไป เออ อ้าวอ้าวอ้าวดึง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  ลงมาแล้วปล่อยปล่อยปล่อยสูงลงมาแล้วปล่อยสูง ปล่อยสูง กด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  ได้ได้อีกได้อีก ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยเรื่อยๆยิ่งสูงมันยิ่งกดมันยิ่งสูง ยิ่งสูงมันยิ่งไม่ค่อยตก เหมือนนกจริงเลยตัวมันเล็กอะ <laughs> ว่าวตกปลา <laughs> เหมือนตกปลาเลยเป็นตกปลา เฮ้ย ทางเดียวเด หาพ่อหน่อย นั่งลงนั่งลงต่ำลง ไม่ได้ เออ
มันตามพ่อมา
ฮะ
มันตามพ่อมา
ไหน
อ้าวไป
แวะมาเดิน ตลาด ริมชายหาดนี่แหละ มีตลาดอยู่ตรงนี้
จะไป
เหมือนจะมีของกินหลายอย่างเหมือนกัน นี่อยู่ พัทยา กลางไหมแม่ พัทยากลาง มีของกินเยอะเหมือนกัน นี่ทางเข้าโครงการ พัทยาบีชมาร์เก็ต ใช่ใช่เหมือนตลาดนั่นแหละ พัทยาบีชมาร์เก็ตนี้เพิ่งเปิดใหม่นะ ครั้งก่อนเรามายังไม่มีนะ ครั้งที่แล้วก็มาแต่ก็ไม่มี อันนี้ นี่เรามาพักที่โรงแรมท็อปปิคาน่าพัทยา โรงแรมเดิมเลย แต่นี่ตลาดใหม่ มาเจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง
น่าจะยังไม่ได้เปิด
เนี่ยมีที่นั่งกินตรงกลาง ด้านข้างก็มีที่นั่งกิน ลองไปดูที่มีอะไรกินบ้าง น้ำโมอยากกินอะไรครับ
กินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้
แม้แต่เหล้า
อะไรนะ
กินอะไรก็ได้แม้แต่เหล้า
<laughs> คืออะไรพูดไม่รู้เรื่อง นโมเล็งไว้อย่างหนึ่งแล้วใช่ไหม ผัดซีอิ๊ว มีข้าวด้วยมีข้าวด้วย มีตรงนี้ก็มีที่นั่ง เดินดูก่อน เดินดูให้ทั่วๆก่อน
หมูกระทะ
น้ำปั่นน้ำปั่น อันนี้ปิ้งย่างปิ้งย่างหมาล่า หนัง มีจอหนังมีจอหนัง นี่ หาวแล้วหาวแล้วง่วงง่วง ตลาดมีที่จอดรถด้านหลังด้วย ตรงโน้นมีที่จอดรถเอารถเข้ามาได้ สรุปก็ได้กินหมูกระทะ หมูกระทะ หมูกระทะปาปุ นี่รอกระทะร้อนก่อน
ฮอต ฮอตฮอต ฮอตฮอต ฮอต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  เรียกฮอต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 
อ๋อ อ่านกันอยู่ว่าอะไรเหรอ ฮอตพอตฮอตพอต
ฮอตพอตมันแปลว่า หม้อร้อน
หม้อร้อน
ถูกต้อง Well done นี่น่าจะไม่ร้อนแล้วแหละ
ใช่ มันจะหมุนลงมา มีเด็กเที่ยวกลางคืน เด็กเที่ยวกลางคืน เมื่อกี้น้องโมเข้าไปซอยนั้นมีคนเยอะๆใช่ไหม คนเยอะๆ แล้วน้องโมบอกไงนะ เขามีอะไรกันเนาะ อ๋อ มันเป็นที่ท่องเที่ยว ซอยนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ คนเที่ยวกลางคืน
หรือว่า ที่ประดับไฟ
ประดับไฟวแวบวแวบอ๋อ